ข้อ แปด ครับ จากภาพแสดงถึงสารชีวโมเลกุลประเภทใด เคครับ รูปอาจจะไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่าอันนี้เราพอจะมองเห็นได้ครับว่าลักษณะของมันเนี่ย มันมีการจัดเรียงตัวกันดูเป็นเกลียวครับ เห็นไหมมีลักษณะเป็นเกลียวอย่างนี้นะ หลาย ๆ ครั้งเวลาเราเห็นโครงสร้างที่เป็นเกลียวเนี่ย มักจะนึกถึงพวกสาย ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับ แต่ว่าตรงนี้ดูดีนิดนึงครับว่าลักษณะเกลียวของมันเนี่ยคือเกลียวของสายเดี่ยวนะ มันไม่น่าจะเป็น ดี เอ็น เอ ได้นะครับ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันจะเป็นสายเกลียวคู่ใช่ไหมเป็นเกลียวคู่แบบบันไดเวียนครับ แล้วก็จะมีส่วนเนี่ยที่เป็นเหมือนกับขั้นบันไดก็คือคู่เบสอยู่ครับ มีการจับคู่ของคู่เบสนะ อันนี้คือลักษณะสำคัญของ ดี เอ็น เอ เลยนะครับ ลักษณะเกลียวเป็นเกลียวคู่ แล้วก็มีการยึดจับกันเนี่ยด้วยคู่เบส อันนี้เราเห็นการยึดจับกันด้วยคู่เบสหรือเปล่าครับ เราไม่เห็นลักษณะของตัวไนโตรเจนัสเบสด้วยซ้ำนะครับสำหรับโครงสร้างนี้นะ ไนโตรเจนัสเบสเนี่ยเราจะต้องเห็นลักษณะของมันครับ มีโครงสร้างเป็นวงแหวนแบบเพียวรีนหรือว่าไพริมิดีนอยู่ครับ อันนี้นะ เป็นลักษณะของไนโตรเจนัสเบสครับ เห็นไหมมันจะมีวงแหวนนะครับ ไม่เป็น สอง วงแหวนก็เป็น หนึ่ง วงแหวนแบบนี้ครับ แต่โครงสร้างอันนี้ไม่ได้มีลักษณะของวงแหวนเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่ามันไม่น่าใช่ลักษณะของพวกสาย ดี เอ็น เอ ครับ ไม่ใช่สาย ดี เอ็น เอ แน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นเกลียวเนี่ยลักษณะเป็นสายเดี่ยวอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่ อาร์ เอ็น เอ ด้วยครับ เพราะยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าเป็น อาร์ เอ็น เอ มันก็ต้องยังต้องมีไนโตรเจนัสเบสเหมือนกันครับ แต่นี้ไม่เห็นลักษณะของไนโตรเจนัสเบสเลยครับ ไม่เห็นลักษณะของวงแหวนเลยนะ สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ ที่เห็นชัดเลยครับในรูปเนี่ยจะเห็นว่ามันมีหมู่ R หรือว่าหมู่ แอลคิล เนี่ยเกาะติดอยู่กับส่วนของคาร์บอนครับ อันนี้ไม่ใช่ลักษณะของสาย ดี เอ็น เอ หรือว่า อาร์ เอ็น เอ แน่นอนครับ เพราะว่าสายพวกนี้มันจะไม่มีหมู่ R หรือว่ามีหมู่ แอลคิล แบบนี้อยู่นะ โอเคครับ เราจะเห็นว่ามีหมู่ R เนี่ยเกาะอยู่กับคาร์บอนครับ แล้วคาร์บอนตรงนี้แขนหนึ่งเนี่ยไปเกาะกับไนโตรเจน อีกแขนหนึ่งไปเกาะกับคาร์บอนอีกตัวหนึ่งครับ แบบนี้คร่าวๆเราจะพอมองเห็นพื้นฐานนะครับว่ามันเหมือนกับตัวของ amino acid เลยครับ amino acid เนี่ยจะมีอัลฟาคาร์บอนครับ คาร์บอนตรงกลางตัวหนึ่งที่แขนของมันเนี่ยเกาะอยู่กับหมู่ R ครับ แล้วก็อีกแขนหนึ่งเกาะอยู่กับหมู่คาร์บอกซิล C double bond O แล้วก็ โอ เอช นะครับ อันนี้นะหมู่คาร์บอกซิล อีกแขนหนึ่งครับเกาะอยู่กับส่วนของหมู่อะมิโนครับ โอเคนะ อีกแขนหนึ่งก็จะเป็นไฮโดรเจนครับ ตรงนี้เขามาจะละไว้นะครับ แต่ที่เราเห็นชัดเจนเลยเนี่ยคือเราจะเห็นครับคาร์บอนที่เป็นเหมือนกับอัลฟาคาร์บอนเนี่ยแขนหนึ่งเกาะกับหมู่ R แขนหนึ่งเกาะกับคาร์บอนครับ อีกแขนหนึ่งเกาะกับไนโตรเจนเนี่ย อันนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามันเหมือนกับคาร์บอนตรงนี้เนี่ยมันเป็นอัลฟาคาร์บอนครับ ตามที่พี่แสดงให้ดูเลยเห็นไหมอันนี้ครับอัลฟาคาร์บอนเนี่ยเป็นตัวที่เกาะกับหมู่ R เกาะกับคาร์บอนครับของหมู่คาร์บอกซิลแล้วก็เกาะกับไนโตรเจนของหมู่อะมิโนครับ ตรงนี้ครับเปรียบเสมือนกับว่าเป็นอัลฟาคาร์บอนได้เลยครับ แล้วลักษณะครับของการเกิดเป็นสายโปรตีนขึ้นมาได้นะครับ มันเกิดจากการเอา amino acid เนี่ยมาต่อกันเรื่อยๆใช่ไหมการต่อกันของ amino acid เนี่ยมันจะเอาหมู่อะมิโนครับของโมเลกุล amino acid ตัวหนึ่งไปจับกับหมู่คาร์บอกซิลของ amino acid อีกตัวหนึ่งครับ แล้วก็ส่วนของหมู่คาร์บอกซิลเนี่ยครับของฝั่งนี้เนี่ยก็สามารถไปจับกับหมู่อะมิโนของ amino acid ตัวอื่นได้ครับทำให้เกิดเป็นพันธะเปปไทด์ขึ้นมา ตรงนี้เราก็จะสังเกตเห็นพันธะเปปไทด์ได้ครับ สังเกตดูว่าไนโตรเจนตรงนี้เนี่ยมันสามารถไปเกาะนะครับกับคาร์บอนอีกตัวหนึ่งได้ครับ ซึ่งคาร์บอนตรงนี้สังเกตดูว่าเป็นคาร์บอนเนี่ยที่มีการเกิดพันธะ double bond O ตรงนี้อยู่ด้วยครับ เป็นไปได้ครับว่าตรงนี้เนี่ยคือส่วนของหมู่คาร์บอกซิลของกรดอะมิโนอีกตัวหนึ่งครับ ลองสังเกตดูนะ อันนี้ครับเราให้เป็นของ amino acid อีกตัวหนึ่งครับ มันจะมีคาร์บอนตรงนี้ใช่ไหมที่มี double bond O อยู่ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับอัลฟาคาร์บอนครับของ amino acid อีกตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ อันนี้เหมือนกับว่าเป็นอัลฟาคาร์บอนนะครับของ amino acid อีกตัวหนึ่งที่มาต่อกันนะ อันนี้ก็เป็นหมู่ R ของมัน แล้วก็มีหมู่อะมิโนของมันอยู่ตรงนี้ครับ โอเคนะครับ เราเห็นการเชื่อมต่อกันแล้วครับของพันธะเปปไทด์ระหว่าง amino acid สองตัวครับ ตรงนี้ครับเป็นส่วนของพันธะเปปไทด์นะที่เชื่อมต่อกันระหว่าง amino acid ส่วนนี้ก็เช่นกันนะครับ เราจะเห็นว่าไอคาร์บอนเนี่ยของตัวที่เป็นคาร์บอกซิลเนี่ยครับมันก็สามารถไปเชื่อมต่อกับหมู่อะมิโนของ amino acid อีกตัวหนึ่งได้ครับ อันนี้ครับของตัวที่สามนะนะโอเคนะครับ เราจะเห็นการเชื่อมต่อกันครับของ amino acid เป็นพันธะเปปไทด์เนี่ยต่อกันยาวๆไปเรื่อยนะ ชัดเจนครับว่านี่คือลักษณะของสายโปรตีนครับ สายโปรตีนที่เกิดจากการต่อกันนะครับของ amino acid เนี่ยด้วยพันธะเปปไทด์ไปเรื่อยๆครับ โอเคไหมตรงนี้ระวังไว้ดีนะครับ ไอลักษณะเป็นเกลียวเนี่ยไม่จำเป็นเสมอไปนะครับว่าต้องเป็นเกลียวของสาย ดี เอ็น เอ ครับ อาจจะเป็นลักษณะเกลียวของสายโปรตีนก็ได้ครับ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันมีโครงสร้างครับที่เป็นแบบ alpha helix ได้ครับ ลองดูครับ โครงสร้างของโปรตีนเนี่ยครับ เราจะเห็นเนี่ยความซับซ้อนของมันครับเป็นระดับระดับนะ แบบ primary secondary tertiary แล้วก็ quaternary ครับ ถ้าภาษาไทยเนี่ยก็จะเรียกว่าโปรตีนปฐมภูมิ ทุติยภูมิ ตติยภูมิ แล้วก็จตุรภูมิครับ อันนี้ครับคือลักษณะของโครงสร้างโปรตีนที่แสดงจัดเรียงตามความซับซ้อนนะ ตอนเป็น primary เนี่ยก็คือการเอา amino acid เนี่ยมาต่อกันไปเรื่อยๆครับแบบไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร พอมาขั้นที่สองนะครับเป็น secondary เนี่ยมันจะเริ่มมีลักษณะที่พันกันเป็นเกลียวขึ้นมาแบบนี้ครับเป็น alpha helix ตรงนี้ครับเป็นตัวอย่างครับของ secondary structure ของโปรตีนครับที่มีลักษณะเป็น alpha helix นะ โอเคนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบได้ครับว่าน่าจะเป็นลักษณะของโพลีเปปไทด์ครับ อันนี้ครับตอบได้เลยครับว่าเป็นโพลีเปปไทด์นะ ไม่ใช่ nucleic acid นะครับ อย่างที่เน้นไว้นะว่าเราไม่เห็นลักษณะของ nitrogenous base และลักษณะเกลียวของมันเนี่ยก็ไม่ใช่เกลียวคู่ด้วยครับ ไม่ใช่ลักษณะของ ดี เอ็น เอ แน่นอนครับ ดังนั้นระวังไว้ดีนะครับ เจอเห็นลักษณะโครงสร้างที่พันเป็นเกลียวเนี่ยไม่จำเป็นเสมอไปนะครับว่าจะเป็นพวก ดี เอ็น เอ ครับ มีโอกาสเป็นโปรตีนที่อยู่ในลักษณะของ alpha helix ก็ได้นะ